สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวกระบอกน้ำชินจังชุดมาสค์ไรเดอร์นั่นเอง สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดจากทางเมเจอร์นะครับผมในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกระบอกน้ำชินจังอันนี้นะครับแล้วก็ได้น้ำกับป๊อปคอร์นแยกอีกต่างหากนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะได้ในราคาเพียง350 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าไม่แพงมากนะ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของเจ้ากระบอกน้ำนี้กันเลยนะครับมาครับผมเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็น่ารักเลยนะครับผมนี่ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง และด้านหลังนะครับผมก็จะมีโลโก้ของเมเจอร์นะครับ ใต้เท้านะ ด้านบน ก็จะมีช่องใส่หลอดด้วยนะครับนี่เขาก็ให้หลอดมาด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถปักหลอดลงไปได้เลยนะครับนี่เท่านี้ตัวของชินจังก็จะดูเป็นแก้วน้ำขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่เวลาตั้งโชว์ก็คงไม่ใส่หลอดใช่ไหม <laughs> ดึงออกไปนะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่รายละเอียดใกล้ๆ ผมว่างานปั้นนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่คือแบบการลงสีก็เป็นเกรด ลงหนังนะถังป๊อปคอร์นอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้เนี้ยบขนาดนั้นนะครับ นี่ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวกระบอกน้ำเนี้ยคือสามารถถอดหมวกได้ด้วยนะครับวิธีถอดแล้วก็ดึงออกได้เลยนะปึ๊บนี่ก็จะได้เป็นหน้าชินจังนะครับผม นี่เห็นหน้าชินจังชัดๆแล้วนะครับ เวลาใส่น้ำแล้วก็เปิดฝาด้านบนนะครับผม เปิดยังไงเอ่ยนี่ตรงนี้จะมีช่องแบบมันยุบลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงได้เลยปึ๊บนี่ด้านใน ก็ใส่น้ำเข้าไปได้นะครับ เวลาปิดก็กดลงไปเลย นี่ง่ายๆนะครับผม มาดูรายละเอียดของหมวกกันดีกว่า ในส่วนของหมวกเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่ารักเลยนะครับผม นี่ด้านใน แล้วก็จริงๆตรง เขาหนวดสัญญาณตรงนี้สามารถขยับได้นิดนึงด้วยนะครับ วิธีประกอบกลับเนี่ยเราก็ ใส่ลงไปได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมี ช่องพอดีนะวงกลม แล้วก็กดลงไปชึบนิดหน่อยหมุนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับผมกับชินจังมาสค์ไรเดอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะออกแบบมาเหมือนกับไอตัว ชินจังตอนพิเศษที่ collab กับชินคาเมนไรเดอร์เลยนะครับผมแค่ สีชุดนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีชุดปกตินะไม่ใช่สีชุดของชินคาเมนไรเดอร์พูดถึงสีปกติแล้วก็เอาตัวถังป๊อปคอร์นของมาสค์ไรเดอร์มาเทียบกันสักหน่อยละกันนะครับอันนี้ก็เป็นถังป๊อปคอร์นมาสค์ไรเดอร์ของเมเจอร์ที่ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นสีชุดนี้เลยนะครับเนี่ยสีเดียวกันเลย นี่โหคือแบบเอามาตั้งด้วยกันแล้วก็สวยงามเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยนะครับนี่โอ้โหคือ สวยมาก แต่สีเขียวของชินจังนี่ดูเข้มกว่านะ ส่วนในส่วนของสีแดงเนี่ย ตาคาเมนไรเดอร์ก็เข้มกว่า นะครับ ก็ สวยงามเลยนะครับตั้งคู่กันโอเคครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกระบอกน้ำชินจังรอบๆกันอีกทีนะครับผมไปดูกันเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวกระบอกน้ำชินจังชุดมาสค์ไรเดอร์นะครับโดยรวมตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมคือข้อเสียจะมีอยู่แค่การลงสีนะที่แบบมีเลอะมีอะไรบ้างนะครับแต่คือมันเป็นถังป๊อปคอร์นเป็นกระบอกน้ำจากโรงหนังอ่ะสีมันก็ไม่เนี้ยบอยู่แล้วนะครับแต่โดยรวมตั้งโชว์เนี่ยก็ถือว่าสวยงามครับใครที่เป็นแฟนชินจังหรือมาสค์ไรเดอร์เนี่ยไม่ควรพลาดกับกระบอกน้ำชุดนี้เลยนะครับผมโอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย